รีวิวค่าพลัง Stoichkov ถ้าเวลตันรวม booster เรียบร้อยนาการที่ 103 แต่ว่าเราสามารถทำตัน 104 ได้นะครับ ค่าพลังการทำเกมรุก speed ต้น balance ดีมากเลี้ยงบอลคอบอลเนี่ยก็ดีนะครับ แต่ว่าการจ่ายบอลไม่ดีนะครับ จัดว่าแย่เลย ในส่วนของการจบสกอร์เนี่ยฉมังเลยนะ ถือว่าโหดจัดเลยนะครับ ความเร็วดีมากนะครับ kicking power กับ stamina ก็ใช้ได้ แล้วก็อากาศยานเนี่ยโอ้โหผมว่ากองสำหรับกองหน้าคนหนึ่งนะผมว่าโอเคเลยดีเลยแหละ อันนี้เนี่ยผมขอลองเปรียบเทียบกับร่างเก่าให้ดูนะครับมาในสไตล์เดียวกันอายุเท่ากันเลย แล้วก็ตำแหน่งเดียวกันนะครับ จะเห็นได้ว่า overall เนี่ยต่างกัน 1 แต้มเนาะค่าพลังไส้ในเดี๋ยวเราดูสักหน่อยนะครับ ในส่วนของ ball control เนี่ยจะเป็นร่างเก่าที่ดีกว่านะครับแล้วก็การจ่ายบอลเนี่ยร่างเก่าแบบดีกว่าเยอะมากนะครับ kicking power ดีกว่านะครับ balance ความแข็งแกร่งดีกว่า แต่ว่าร่างใหม่เนี่ยก็จะมีในส่วนของ tight possession ที่ดีกว่าเยอะทำเกมรุกดีกว่าจบสกอร์คมกว่านิดนึงนะครับความเร็วดีกว่ามากนะครับแล้วก็การกระโดดที่ดีกว่าเยอะ โดยส่วนตัวเนี่ยโอ้โหผมว่า 2 ร่างเนี้ยค่อนข้างคู่คี่สูสีกันเลยนะครับแบบแทบจะแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนดีกว่าชัดเจนอะมันค่อนข้างเบียดเบียดแล้วก็ค่อนข้างแบบใกล้เคียงกันมาก สำหรับวิธีการมาเปลี่ยนค่าพลังของ Stoichkov นะครับให้ดีขึ้นเก่งขึ้นสุดขึ้นนะครับแนวทางที่แบบเฮ้ยถ้าเราอยากจะตัน 104 เนี่ยจริงแล้ว 104 ไม่มีอะไรยากนะครับถ้าเกิดใช้ booster เป็น boost อากาศยานอย่างเงี้ยก็ 104 นะหรือถ้าเป็น boost พวกเกมรุกทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น boost shooting นะ boost striker อย่างเงี้ยก็ได้ 104 แล้วมันง่ายมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราอยากจะปรับเปลี่ยนค่าพลังด้วยเนี่ยโอเคเดี๋ยวเราลองมาดูกันเนาะจริงๆแล้วก็อัพ auto ได้นะถ้าเกิดอยากจะปรับเปลี่ยนค่าพลังนะผมก็แนะนำว่าเฮ้ยลองลดในส่วนของ shooting ลงอ่ะผมว่าก็ได้นะครับไปเพิ่มในส่วนอื่นเนาะเพราะ shooting มันก็โอเคแล้วแหละ แล้วก็อาจจะปรับนะครับในส่วนของ dribbling ให้เพิ่มขึ้นมาแบบนี้นะครับเห็นไหม ball control กับ dribbling เนี่ยกลายเป็น 90 แล้วแต่ว่ามันไม่ลงตัวไงประเด็นคือมันเหลือเศษ1แต้มนะเพราะฉะนั้นแล้วอาจจะต้องลดในส่วนของอากาศยานลง ซึ่งก็เสียดายนะความแข็งแกร่งมัน drop ลงไปนะครับนี่นะแต่ว่าก็จะไปได้ 2 แต้มไปเพิ่มอย่างนี้ก็สวยนะแต่ว่าถ้าเกิดอัพแนวเนี่ยผมว่าต้องเปลี่ยน booster ไปใช้เป็นในส่วนของ booster ที่เป็น shooting อ่ะผมว่าโอเคนะเพราะว่าจะทำให้ความแข็งแกร่งอ่ะมันกลับมาเท่าเดิมนะครับแบบเนี้ยผมว่าโอเคนะก็สวยงามนะครับขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแหละจริงๆเราก็ไม่ต้องปรับก็ได้นะสำหรับ Stoichkov ผมว่ากด auto แล้วก็ใช้ booster ลงทีมเล่นได้เลยนะครับถามว่า Stoichkov น่าใช้ไหมนะฮะถ้าเกิดมีเพื่อนๆพี่ๆถามผมอ่ะเอาจริงๆแล้วผมอ่ะมี Stoichkov หลายร่างนะมีทั้งร่างเมื่อกี้ที่เปรียบเทียบค่าพลังให้ดูแล้วก็ร่าง big time ด้วยหลายๆร่างที่เล่นมาพูดตรงๆนะครับไม่ค่อยชอบไม่ค่อยเข้ามือเท่าไหร่นะเพราะว่าในเกมมันมีพวกตัวลุกตัวลุกอ่ะดีๆโหดๆเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว Stoichkov เนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวที่ติด meta ของเกมนี้สักเท่าไหร่นะไม่ได้รับความนิยมมาก ถ้าเปิดได้มานะแบบลงทุนเยอะ 5,000 ทองได้ Stoichkov ตัวเดียวเนี่ยเรียกว่าเกลือก็ว่าได้นะครับ